นกบทำไมตัวเปียกอ่ะ
ลงมาเก็บเหยื่อ
อ๋อลงเมื่อเช้าไม่ได้อาบน้ำด้วยใช่ไหม
เขาม้วนหน้าครับเมื่อกี้ครับ
รับจ้างงมเหยื่อ
เคย
เหยื่อมันติดลึกไงเลยต้องเอาหัวทิ่ม
เคยเคยเจอลักษณะประมาณแบบว่าแบบวูบแล้วอะไรอะไรขึ้นมาหมดเลยว่ะ
ขึ้นมาหมดเลยเมื่อกี้ที่บ้านขึ้นมาหมดเลย
ประมาณนั้นแบบขึ้นมาหมดเลยอ่ะ
หมาเหมือโผล่มาหมด
มา พอตรงพอตามาหมดเลย
เสียงอะไรอ่ะ
ไกด์ลงให้สุด
ภาพบรรยากาศโดยรวม นี่คือบริเวณต้นน้ำ
อ้าวโอกาสทองตี